สวัสดีครับ ผมพี่เฟรนเท Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่องพี่เฟรนเท Lazada นะครับกับผมนะฮะผมเฟรนนะครับ เป็น Certified Trainer ของ Lazada นะครับนอกจากนั้นนะครับยังเป็น Lazada Seller Ambassador ประจำปี 2020 ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีไลฟ์เยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งนะครับทั้งเพจ Facebook ช่อง YouTube นะครับให้กับผมด้วยนะครับ
ตอบคำถามทางบ้านเพิ่มเติมนะครับ ถ้าสินค้าไม่เคลื่อนไหวนานๆ คือขายไม่ได้ ทาง Lazada จะระงับการขาย มีสินค้าโดนระงับแจ้งว่าสินค้าโดนระงับเนื่องจากไม่มี การเคลื่อนไหวยอดเข้าชมต่ำใช่ครับ ถ้าสินค้านะครับที่ไม่มียอดเข้าชมหรือยอดเข้าชมต่ำ Lazada มองว่าสินค้าเหล่านั้นนะไม่มีคุณภาพนะครับ เขาจะปลดสินค้าเหล่านั้นลงนะครับ วิธีการนะครับ ผมให้แนวคิดอย่างนี้ละกัน คือมันไม่มีคุณภาพจริงๆ เราลงไปมันก็ขายไม่ได้นะครับ สิ่งที่ให้มันขายได้นะครับ ก็คือลูกค้าต้องเห็น ต้องมียอดเข้าชมนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยนะครับ มีโปรโมชั่นที่ดึงดูดลูกค้าให้ลูกค้าอยากจะซื้อชิ้นนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ไปลองแก้ไขก่อน แล้วก็ลองไปใช้เครื่องมือของ Lazada เนี่ยในการโปรโมท ในการให้ลูกค้าเห็นมากขึ้นนะครับ แก้ไขอะไรบ้าง แก้ไขชื่อให้ลูกค้าหาเจอ ตั้งชื่อที่ลูกค้าเรียกนะครับ อย่าตั้งชื่อตามเราเรียก รูปภาพรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับ รูปภาพเนี่ยแตกต่างจากร้านค้าอื่นนะครับ เป็นที่ดึงดูดนะครับ ให้ลูกค้ากดเข้ามาซื้อ ประเภทว่าไปก๊อปรูปคนอื่นเข้ามาเนี่ยไม่แนะนำนะครับ ประเภทว่าไป capture หน้าจอมาจากเว็บต่างๆอะไรต่างๆเอามาลง อันนี้ก็ไม่แนะนำ ควรจะทำภาพเอง ทำไม่เป็นก็ต้องเรียนรู้นะครับ ก็ต้องลองดูเนาะว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะทำภาพเองเนี่ย จริงๆมันมีเครื่องมือวิธีการนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ลองไปหาดูเนาะนะครับ แล้วก็รายละเอียดเป็นที่ถูกใจลูกค้าไหม คือตรงใจกับลูกค้าที่เขาต้องการน่ะ ต้องการแก้ปัญหา ต้องการข้อมูล ต้องการแบบ เฮ้ย ความน่าเชื่อถือ มีโปรโมชั่นไหม แบบนี้ครับ ก็ลองไปเพิ่มดูเนาะ คราวนี้ถ้าเกิดสุดท้ายลองแก้ไปแล้วเนี่ย ไอ้ชิ้นนั้นน่ะ ยังไงก็โดนปลดลงมาอีก ให้ลบใหม่เลย ให้ลบเลยครับ ลบแล้วลงใหม่ ให้แบบมีคุณภาพดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาเนาะ มีกรณีไหนบ้างที่เราผิดกฎแล้วโดนปิดร้านนะครับ มีกรณีไหนบ้างที่ทำ ผิดกฎแล้วโดนปิดร้าน ถ้าโดนปิดร้านเลยคือขายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ ขายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์อาจจะยังไม่โดน อาจจะโดนแค่หักประมาณสัก 12 คะแนนนะครับ ขายสินค้าผิดกฎหมาย อันนี้โดนเลยนะครับ ไป ก๊อปปี้นะครับ ละเมิดเรื่องของ การกลั่นแกล้งร้านค้าอื่น อะไรพวกนี้ถ้าโดนจับได้ก็จะโดนปิดร้านเลยนะครับ อันนี้ก็ให้ระวังเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นโดนหักคะแนนมากกว่านะครับ เดี๋ยวไว้ผมมาอัปเดตให้คร่าวๆแล้วกันเนาะ เรื่องนี้นะครับ ว่าจะอะไรโดนหักคะแนนบ้าง เพราะล่าสุดมันก็มีอัปเดตเพิ่มขึ้นมานะครับ
ครับหากชอบคลิปของผมนะครับยังไงเนี่ยกดลิงก์ด้านล่างนะครับเป็นการ donate นะครับเลี้ยงกาแฟผมแค่คนละ 1 แก้วเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยถ้าไม่สะดวกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับให้กับช่องพี่เฟรนเทลาซาด้าด้วยครับยังไงวันนี้เนี่ยลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ